ที่ผ่านมาเนี่ยวันเมื่อวันเสาร์นะฮะก็มีการเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับ แล้วก็มีการเลือกนายก อบจ.เนี่ยอีก สี่สิบเจ็ด จังหวัด ทั้งนี้นะฮะ ทั้งหมดตัวเลขเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยนะครับได้ที่นั่งมากที่สุดก็คือ สิบ ที่นั่ง รองลงมาก็จะเป็นพรรคภูมิใจไทยเนาะได้ เก้า ที่นั่ง พรรคชาติไทยพัฒนา สอง ที่นั่ง พรรคประชาชาติ สอง ที่นั่ง พรรคกล้าธรรม นะครับ สอง ที่นั่ง พรรคกล้าธรรมนี่ก็ ท่านธรรมนัสนะครับ แล้วก็พรรค ประชาชนได้หนึ่งที่นั่งที่ลำพูนนะครับ สมัครผู้สมัครนายก อบจ.ในในกลุ่มของบ้านใหญ่ นะฮะที่ทำงานการเมืองในระดับท้องถิ่นเนี่ย ก็ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ที่นั่ง ส่วนจังหวัดที่คุณทักษิณเนี่ย อดีตนายกในฐานะ ลงไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยลงพื้นที่ช่วยเนี่ยนะฮะก็ขึ้นเวทีปราศัยทั้งหมดเนี่ยแปดจังหวัด มีเชียงใหม่เชียงรายนครพนม นะครับบึงกาฬหนองคายมหาสารคาม ศรีสะเกษลำพูน นะฮะก็สามารถอุ้ม นายก อบจ.เนี่ยกลับมาได้เพียงสี่จังหวัดครึ่งๆนะฮะ ก็ตามขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยมันก็หลังจากนี้ก็คงต้องรอกกต.ประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการนะฮะกรณีที่จัดการเลือกตั้ง เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่ นะฮะก็ จะต้องรอรับรองผลภายใน สามสิบ วัน ส่วนจังหวัดที่อาจจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่จะใช้เวลาตรวจสอบและประกาศผลภายใน หกสิบ วัน หมายถึงจังหวัดไหนนะฮะที่ไม่มีเรื่องร้องเรียนเลยเนี่ยก็รับรองภายใน สามสิบ วันนี้แต่ถ้ามีเรื่องร้องเรียน นะครับกกต.ก็จะขอเวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่า มีการ ทุจริตจริงหรือไม่นะฮะพิจารณาอยู่ หกสิบ วัน